มาครับนะครับนับมาวันนี้เราจะมาเล่นเกมนี้กันมันก็คือเกม Fun with Ragdoll เอ้ยไปไหนทำไมตายกันหมดละเพื่อนเพื่อนแล้วเราจะอ้าวชนตาย ตายเอ้าเริ่มใหม่แล้วเหรออุ้ยทำไมคนมันเยอะอย่างนี้เราก็ต้องไปทางเดียวกันเหรอเดี๋ยวเดี๋ยวหาตังค์รอด้วยรอด้วยสิเจ้าเหลืองเจ้าแดงไม่รออ้าวชน มาชนแล้วตายเองบ้าหรือเปล่าวะกระโดดโอเคเจอแล้วว่ากระโดดยังไงเดี๋ยวก่อน กระโดดอะ เดี๋ยวดิยังไม่ทันจะเริ่มอ๋อกระโดดมาไกลเหรอขึ้นอันตรงนี้เหรออันนี้คืออะไรวะขอสำรวจกันนะสำรวจ มี character box ตรงนี้อ๋อเอามาวางเป็นทางเดินได้โอเค1อัน2อัน เดี๋ยว3อัน4อัน เอ้ยมันก็ฉลาดนี่หว่ามันก็ถาเดี๋ยวอันนี้คืออะไร ขอดูก่อนว่าใช้อะไรได้อีกลองอันนี้กันนะ อ๋อไม่นี่ไง ไม่ตกไม่ตกแน่ๆคราวนี้ โอเคลองกี่อันดี3อันโอเค3อันไปเลยจบเปิดบล็อกอีกรอบนึงขอบล็อกหน่อยครับวางหน่อยวางหน่อย เจ้าบล็อกวางไม่ได้ วางยังไงฮะเมื่อกี้ไงเดี๋ยวอันนี้เนี่ยอ๋อ วางให้เดินโอเค สีแดงก็คือวางไม่ได้ โอเคได้แล้ว นี่โอเค3 4 5อันนี้น่าจะเดินแล้วไม่ได้มันติด แต่ ได้เว้ย โอเค อ๋อวางทับอีกข่าวนี้ไปเลยโอเค ไปแล้วนะครับเราจะมีทางเดินแน่นอนครับอันนี้ เทเดนเอาถึงหมด เฮ้ยโอเค เดี๋ยวหาก่อนว่าไปไหน พวกเองจะไม่ตายแล้วเว้ยเฮ้ยเพื่อนเข้าไปทำทางให้พวกเองแล้ว ตามเลยรอด้วยสิเอาทำไมพวกเองตาย มันตายได้ไงมันโดนอะไรอ่ะ โดนอะเอ้า มันไปตกอะไรของมันโอเคตามมา นี่คือดันเนาะไปยังไงอ๋อ เอ๊ะ ตาย เฮ้ยยากนะเนี่ยเดี๋ยวเอาใหม่ก่อน อ๋อสำรวจอันนี้คือมันจะดันเราออกมาแล้วทำให้เราตก เราก็ต้องรอหลบมันให้ทัน นะ ไป หลบอ๋ออันนี้มันมีหลายด่านโอเคด่านต่อไปขึ้น รอด้วยสิไม่รอฉันเลยเฮ้ยโดนเองพวกเองตาย พวกเองตาย <laughs> ไม่รอดนั่นไง มันยากพวกเองจะวิ่งดุมๆไปอย่างนี้ไม่ได้อะจะบ้าหรือไงอะมันต้องวางแผน เดี๋ยว ไปอ้าวตายยังไม่ทันทำอะไรเลยตายแล้วอีพวกนี้โอเคเราด้วยหาทางก่อน จำไว้สิเมื่อกี้ว่ามันทำยังไงแล้วชนะ ก็ค่อยๆไปมัน ฮึบจะ เฮ้ย วิ่งใหม่ วิ่งใหม่ตั้งแต่ต้น กระโดดมาตั้งแต่ตรงนี้เอ้ย โดนจุกแน่นท้องไปเลยครับผม เอาเพื่อนไม่รอเลยเพื่อนไปไกลหลายคนแล้ว เดี๋ยวขอดูหน่อยขอดูหน่อยโอ้โหกี่ด่านนะเนี่ย กี่ด่าน เฮ้ยอันนี้เก่งที่สุดทำทางไปให้ชอบแล้วสิ มันไม่รอดไม่มีตัวไหนรอด ไม่มีตัวไหนรอด เดี๋ยว คิดก่อนเอาไง คิดก่อนเอาไง มาดิ เฮ้ยมันจะรีบตายอะไร ทำไมรีบตาย รีบตาย มาจ้ะต่อในเมื่อเมื่อกี้เราหาทางกันได้แล้วเราก็กระโดดอย่างไวอ่ะไม่มีทางไหนที่จะเอ้ยนี่ดูฝีมือพี่สักก่อนไอ้น้องมันทำอะไรข้าไม่ได้หรอกเว้ย ฮ่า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 เดี๋ยวฉันจะไม่ตายตรงนี้ฉันจะไม่ตายตรงนี้ฉันจะวิ่งเข้าโอ้ยเสียวเสียวเสียวเดี๋ยวตรงนี้ตรงนี้อย่านะเว้ยอย่า เฮ้ย ตาย ตายตายที่เดิม ตายที่เดิม ตายอยู่ตรงเดิมไปเลยไปเพื่อนๆเดี๋ยวต้องไปเอาชนะตรงนั้นนั่นอีกตัวชมพูนั้นมันหมุนมันทำให้เราผ่านยากจริงๆอ่ะเดี๋ยวค่อยไปไอ้นี่แหละกระโดดมันตรงนี้เลย ไม่เจอ มาสิทำไปแล้วเว้ยรู้แล้วเว้ย วิ่งไปก่อนไอ้ยะยะอะอะ เอะ ตายไม่น่ากระโดดเลยไม่น่ากระโดดมาตรงนี้เลยเฮ้ยเพื่อนไปเพื่อนเพื่อนไปก่อนเพื่อนไปให้ดู เพื่อน เพื่อนไปจะไว ไม่เป็นไร <laughs> ไม่เป็นไร เราตายทำไมไม่มีใครผ่านตรงนี้เลยอ่ะเดี๋ยวขอ มันจะผ่านตั้งไงวะหมุนซ้ายหมุนขวา เดี๋ยวตาย ตาย เดี๋ยว ขึ้นดิ เกิดใหม่แล้วเกิดใหม่แล้วมาจ้ามาเราไม่ยอมแพ้ เพื่อนไปดิ ไป เอาให้ผ่านกันสักจะตายเลยตั้งแต่ตรงนี้ตายทำไมอ่ะมันไม่ใช่เรื่องที่มันจะต้องมาตายตรงไอ้ยา เป็นไงล่ะเล่นไปนานๆก็ professional แล้วทำอะไรข้าไม่ได้เว้ยอีเขียว อีเขียวไปจ้านี่กระโดดไปเลย3ชั้น เดี๋ยว เอาขึ้นยังไงอ๋อ อ๋อ เดี๋ยวอันนี้จะไปยังไงได้ เฮ้ยคิดก่อนขอคิดก่อนเอ้ยกระโดดเอ้ย โอเคได้แล้วเฮ้ย มันทันกระโดดฉลาดใช่ไหมล่ะนี่ อย่านะอย่าตายนะเว้ยอย่าตายนะเว้ย เย้ นะแล้วผ่านมาแล้วอันนี้เหลืออีกกี่อันนี้เขียวอ๋ออันนี้ชมพูชมพูสลับ อันนี้ง่ายง่ายง่ายมาดี รอเว้ยผ่านได้เว้ย ไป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  ขึ้นขึ้นขึ้นเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอดูก่อนโอ๊ย อะไรวะเนี่ย อะไรวะเนี่ยได้ไงวะเนี่ย เป็นไรเนี่ยเสาเลเซอร์ เอาใหม่เอาใหม่อีกไปเพื่อนไป เพื่อนเพื่อนอย่ามาตายตรงนี้เพื่อนอยู่เอาไอ้เหลืองนี่ตายกันไปเร็วเหลือเกินเพื่อนเพื่อนไปเพื่อนเอ้ย เดี๋ยวเพื่อนตามเรามาเพื่อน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 ตามเรามาลองสีเขียวด้วยเพื่อนเพื่อนเรารู้ว่ามันต้องเอาเพื่อนไม่รอเลยเพื่อนรอด้วยรอด้วยเฮ้ยรอด้วยเว้ยไม่รอใช่ไหมทางลัดนี่แน่ไม่รอก็ไม่ต้องรอมีทางลัดไว้เฮ้ยมาก่อนคนแรกอีกเดี๋ยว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  เฮ้ย ขอสำรวจกันสำรวจเอ้ย ไม่น่าสำรวจเลย ไม่น่าสำรวจเลยเฮ้ยตาย ตาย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  เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยไปทางเดิมทางเดิมทางเดิม มามากระโดดสิเอ็งจะ อะไรวะเนี่ยเมื่อไหร่จะผ่านเมื่อไหร่จะผ่านเหนื่อยนะเว้ยเฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวขอสำรวจก่อนว่าเพื่อนไปได้หรือเปล่า วิ่งเอาเพื่อนวิ่งไปเพื่อนเพื่อนก็โง่พอกันชนกันหมดตายกันหมด รอสิเพื่อนรอไปเอ้ยสี่ตัวนี้มันเก่งเว้ยเพื่อนมันผ่านได้ไปเพื่อนเพื่อนต้องสู้ เพื่อนต้องขึ้นมาถึงตรงนี้ เพื่อน มาดิเพื่อน เดี๋ยว เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเอามาแล้วเพื่อนมาแล้วจ้า มาดีมากจ้ะ เพื่อนเพื่อนไม่เห็นที่หมุนหรือไงวะเพื่อนอะไป ไอ้เพื่อนไอ้เพื่อนนี่ ตายอีหล่องกองแก่งกันอยู่ตรงเนี้ย ไปจ้าไปเพื่อนเพื่อนเราด้วยเพื่อนไปแล้วจ้ามาเลยจ้าตามมาจ้า ตามพี่มาครับไม่มีใครตามพี่กระโดดทางนี้นี่ทำให้ดูเพื่อนอย่างนี้อุ้ยกระเด็นไอ้เพื่อนนั่นกระเด็นไปแล้ว แล้วก็รอก่อนนะรอจังหวะไอ้แน่ผ่านได้ไป ไป เฮ้ยเหนื่อยจริงๆกว่าจะผ่านขอข้ามหน่อยนี่เป็นไงล่ะทางลัดด้วยเพื่อนบอกแล้วให้ตามมาจำได้แล้วว่าไอ้โดนสีม่วงๆจะทำให้เราตายเพราะฉะนั้นห้ามไปโดนนะ โดนเสาสีม่วงก็คือตายทันทีอันนี้ทำได้แล้ว รอจังหวะฮึบจ้ะ อ้าวอ้าวอ้าวติ้งตาย เฮ้ย ตาย38รอบตาย65รอบตายอยู่นั่นแหละตาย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 ไม่ไหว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  มีทางลัดไหมเนี่ย มีทางลัดไหมเหนื่อยแล้วฉันเหนื่อยเหลือเกินกับทางเดิมๆฉันเหนื่อยจริงๆกับทางเก่าๆฉันวิ่งไม่รู้กี่รอบฉันโดนมันตายแอะ แอะขาหัก ขาหักละกู ตายเขาเรียกว่าตายอย่างเขียด ตายอย่างเขียดจ้าหนูตายแล้วจ้า เอากระเด็นกันไปหมดเลยจ้า โอ้ยเหนื่อยอ่ะจะผ่านมันได้ยังไงกว่าจะผ่านมันด่านนี้เอาลุกขึ้นมาสิมัวแต่นอนอยู่นั่นน่ะ โอเคไปกันไหม ไป ต้องไปฝึกเล่นอันนี้ก่อนอันนี้มันเล่นยากอ่ะ อีเกมอย่างเงี้ยเล่นไปเล่นมาก็โมโหได้เหมือนกันนะเนี่ยกว่าจะผ่านแต่ละด่านสองด่าน ฉันทำอะไรที่นี่ทะเลสีชมพูเอ้ยยา อย่ามาคิดนะเว้ยว่าฉันจะมาตายที่เดิมอะแกคิดผิดแล้วเจ้าเกมฉันจะไม่มีทางตายที่เดิมดอก เกน่ะมันคิดว่าฉันจะตายที่เดิมแล้วสิฉันจำได้ว่าฉันต้องกระโดดอย่างนี้อ๋อฉันไม่ตายฉันจำได้ว่า ฉันไม่ตายฉันไม่ตายเย้ มาสู้กันนางม่วงเดี๋ยวฉันรอแก ไม่กลับไม่อย่านะไม่ไปดีกว่าเดี๋ยว ได้ รอได้ฉันรอได้ฉันรอได้ อันสุดท้ายอันสุดท้าย เดี๋ยวเสียวไปดิไหมวะเอาไม่ไปดีกว่า <laughs> ไป เย้ ใครยังช่วยหน่อยใครยังไหมอย่าโดนนะเว้ยอย่าโดนนะเอ้ยหัวเดี๋ยวโอเค โอเคเย้ ในที่สุด ถึงแล้ว อะไรวะเนี่ย อะไรวะเนี่ย เอ้า คือตาย หรือชนะ เอาใหม่หาใหม่ดีกว่าเมื่อกี้คือชนะ หรือคือตาย วันนี้ด่านใหม่เมื่อกี้ชนะแล้วดิก็ไปถึงเส้นชัยแล้วอะวันนี้ด่านอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวนะขอดูก่อนนะ อู้ถ้าลงไปมันต้องตายแน่ๆเดี๋ยวกระโดดแต่ละอันไปก่อน น่าจะ อ้าวธงเหลืองมายังไงอ๋ออย่าพึ่งตาย อ๋อ ธงเหลืองคือ วางไว้ว่าเราถึงตรงไหนโอเคต่อบล็อกก่อนต่อบล็อก อันนี้มันจะเป็นทางเดินต่อให้มันเป็นทาง ทำยังไงดีล่ะอันนี้ เดี๋ยวนะ กระโดดตามทางที่เราวางไว้โอเคไอ้นี่มันตีหัว เดี๋ยวก่อน เสียว โอ้ มันยากกว่าอันเมื่อกี้อีกนะด่านนี้เดี๋ยวนะกระโดด slow motion จะ slow เพื่อ โอเคอย่าตีโนโอเคได้แล้วได้แล้วไอ้นี่ธง ธงธงโอเค อ๋อถ้าเก็บธงได้ก็คือเราจะเริ่มจากจุดที่เราเก็บธง เราจะได้ไม่ต้องไปเริ่มใหม่ถ้าเราเห็นธงเราก็ต้องเก็บมันอ๋ออันนี้น่าจะเป็นเลเซอร์ เลเซอร์สีแดงห้ามโดนธงธงธงเฮ้ยอย่าเพิ่งโดนตายขาขาดขาขาดเลย ขาขาดไปแล้ว อ๋ออันนี้เอ้ย อันนี้โดน เย่ได้ธงใหม่ได้ธงใหม่แล้ว เอากระโดดลงมันทำไม เดี๋ยวนะเลเซอร์นี่ก็เยอะจังเลย ค่อยๆไปค่อยๆไปกระโดดเลเซอร์ขาขาดแขนขาดไม่มีขาไม่มีแขน แขนขาดขาขาดอีกรอบตาย ใจเย็นใจเย็นนะ เดี๋ยวนะ ตูดโด่งอะไรวะนี่ได้แล้วเฮ้ยเพื่อนเฮ้ยเราขอเกาะนายไปด้วยเอาเฮ้ยผลักนายไปด้วยเอาเพื่อนขอโทษด้วยฉันผลักแกไปโดนเลเซอร์ ฉันไม่ตั้งใจ แต่มันดูงงๆนะด่านเนี้ย มันดูไป อะไรวะเนี่ยกระโดดไม่ได้โดนเลเซอร์ โดนเลเซอร์นี่ได้แล้วได้แล้ว อีกแล้วธงโอเคฮะ โดนอะไรวะ ตายได้ไงวะ เฮ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อนอ่ะขากูตายอะไรเนี่ย โดนอะไรตายวะเนี่ยเดี๋ยวเพื่อน โดนเพื่อนตายเหรอ ชนอะไรตายอ่ะ โอเคโอเคไม่ตายไม่ตายไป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  เดี๋ยวขอดูก่อน อะไรเพื่อนแขนมันยาวอย่างนั้นนะเราจะไปทางไหนได้ ส่องก่อนนะอะไร หา ขอดูภาพมุมสูงก่อนนะแล้วเหลือเพื่อนกี่คนตอนนี้โอเคตามมาเว้ย ตามมา แล้วได้ธงแล้วเราจะไม่ตายตรง เดี๋ยวขอดูก่อนว่าจะไปเปลี่ยนอะไรได้บ้างนะจ๊ะแปะ ไปแม่งออกดีกว่าเปลี่ยนเกม เปลี่ยนเกมทำไม เปลี่ยนเกมทำไมอันนี้มันเล่นไม่ได้ไงก็เลยต้องเปลี่ยนมันยากเกินไป ลองอันนี้เผื่อง่ายๆอ้าวไป ลองเดี๋ยวเอ้ยหลบได้นะเจ้าคอนมันไม่สามารถทำอะไรเราได้หรอกจ้า เฮ้ยถึงเอ้าตาย ตายอะไรอ่ะออกดีกว่าเบื่อแล้วไม่เอาเกมนี้เดี๋ยวขอดูก่อนไม่มีอันไหนที่มันง่ายๆเลยหรอขออันง่ายๆมีไหมอ่ะลองอันไหนดี ลองอันนี้ โอเค ไปข้ามกระโดดตายตั้งแต่ตอนแรกไม่ได้ง่ายละ อันนี้ไม่ได้จับธงจับธงเพื่อนเราด้วยเพื่อนเพื่อนกูตายเพื่อนเพื่อนไอ้เขียวเราด้วยเว้ยธงเหลืองเฮ้ยไอ้ดำขอโทษเวียงไปดิไอ้นี่ อ๋ออันนี้คือจุด checkpoint จุด checkpoint หรือเปล่าอ้าว อ้าวอ๋อจุด save อันนี้คือจุด save ใช่ไหมถ้า เรามาตรงธงเหลืองก็คือจุด save ตรงนี้เดี๋ยว แล้วตายอะไรนี่กูตายอะไรเนี่ย โดนอะไรถึงตายโอเคอันนี้มาอันใหม่ ฮะ เดี๋ยว อะไรนี่มันอ๋อโอเคนี่ปิดประตูได้แล้วอ๋อ ข้อดีของเกมนี้ก็คือมันมีจุดสีเหลืองให้เราเช็คบ่อยๆ ก็คือนิดนึงมันก็มีและมันก็สามารถที่จะได้เช็คอ่ะก้มหมอบกันหมอบ หมอบขอหมอบแป๊บนึงหมอบเอ้ยก็ยังโดนหมอบหมอบหมอบมันอยู่ไหนวะใครมันเป็นคนโยน อีนี่ยิงนี่เองโอเคเช็คก่อนเช็คโอเค ไปแล้วไปแล้วไอ้ยา ไอ้ โดนอะไรไม่ได้โดนอะไรไปตายโดนอะไรตายตายคือหมดทุกอย่างโดนเอ้าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง อย่าเพิ่งให้หนูตายอันนี้อะไรค้างเหรอค้างเย้ ชนะแล้วชนะแล้วเกมง่ายๆอันนี้ เอาอีกไหมอ่ะ เอาอีกไหม ไม่เอาดีกว่าหรือว่าพอแล้วโอเคลองอันนี้หน่อย Fun with Ragdoll แหลกดูแหลกดู เอาเพื่อนเพื่อนหล่นไปแล้วพอแล้วพอดีกว่าเรากลับบ้านแล้วไปออกจาก Fun with Ragdoll ก่อน